สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องสาวยูบ้านนา channel คือเก่าเนาะมื้อนี้สาวยูกาพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ วัดมหาโศกสัญญารามอยู่ที่วัดบ้านโพนสะอาด เมืองมหาไชแขวงขมวนเนาะท่านผู้ชม ก็เป็นมื้อดีมื้องามมื้อจบเนาะ ก็เป็นข่าวดีสำหรับน้องๆสองคนที่สาวยูอัปเดตชีวิตเขาเจ้าหั่นแหละ ก็ได้รับการช่วยเหลือจากครูบาจากพระอาจารย์ทางฝั่งไทยเนาะ มีความเมตตาน้องๆและเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วย ให้น้องๆได้ร่ำเรียนเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มื้อนี้เพิ่นก็ซื้อรถให้น้องๆสาวยูจะไปอัปเดตว่ารถน้องๆเป็นรถหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อ เอ้ท่านผู้ชมตอนนี้สาวยูก็ ย่างขึ้นมาหน้าวัดทางครูบาเพิ่นเนาะ สบายดีลูก
สบายดี
อ่าเป็นจังใดดีใจบ่
ดีใจ
ป้าสีรถงามแท้ๆ
มักแฮง
มักแฮง มักสีรถนี้เนาะงามอ่ำต่ำเลย งามอีดีเลย สีนี้แจ่มคัก งามงาม โอ้ยขอบใจเป็น พระอาจารย์ทางฝั่งไทยเพิ่นนั่นแหละที่เพิ่น มีความเมตตาช่วยเหลือน้องๆเนาะท่านผู้ชม สาวยูก็ ดีใจน้ำน้องๆที่เพิ่นได้มี โอกาสได้ร่ำได้เรียนต่อไปนี่ก็ได้เรียน แล้วก็ได้มีรถถีบไปโรงเรียนคือเด็กน้อยทั่วไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็สาวยูก็ยังสิพาน้องๆไปจดชื่อเข้าโรงเรียนไป เอาน้องๆไปเรียนแลกเอกสารต่างๆรอติดตามนำกันนั่นแหละเพราะว่าสาวยูจะเป็นคนที่อัปเดตชีวิตน้องๆสู่ท่านผู้ชมเบิ่งทุกๆอ่า ครั้งเนาะท่านผู้ชมเนาะสาวยูจะเป็นคนอัปเดตชีวิตเขาเจ้าลงทางช่อง YouTube สาวยูบ้านนา channel แหละท่านผู้ชมมีแต่เข้าไปเบิ่งอยู่หั่นเนาะสาวยูจะอัปเดตเขาเจ้า แต่ก็สาวยูจะ เป็นคนที่เที่ยวมาสอนหนังสือให้เขาเจ้า เนาะพอให้เขาเจ้าเป็นแน่แล้วก็ บวกทางทางโรงเรียนเขาเจ้าเรียนมาแล้วก็จะกลับมาหาสาวยูก็สอนอีก เพราะว่าน้องๆก็ บ่ได้เข้าโรงเรียน มันก็ลืมเนาะท่านผู้ชมแบบ บ่ได้เรียนติดต่อกันมันก็อยากลืมๆหน่อยหนึง ก็ต้องได้เฮาต้องได้ฝึกฝนเอา เออดีใจขนาดบ่มื้อนี้เป็นอาจัวแล้วมาบัดนี้สมรูปแบบ เคยคิดว่าสิได้อยู่บ่
บ่
บ่เคย เห็นเด็กน้อยคนอื่นได้เด้อยากได้อยู่บ่
อยากได้
บัดนี้ล่ะตั้งใจเรียนได้ได้เลยนางรุ่นก็คือกันตั้งใจเรียน เคยคิดว่าสิได้บ่
บ่
บ่เคยเนาะ
บ่ ได้
บ่เคยคิดว่าสิได้ซ้ำ ที่เป็นอยู่บ่ขับเป็นอยู่บ่เท่าดำเอ่อจัวดำขับเป็นอยู่เนาะ
ขับเป็นอยู่
บ้านนี้แหละ
เฮียนเท่าเดิม
เออสมกับเพิ่นอุปการะเฮาต้องตั้งใจเรียน เรียนมาแล้วก็พังคำครูบาอาจารย์สั่งสอน ทั้งอันนั้นอีก อยู่วัดอยู่ว่าก็เรียน บ่ออกลู่นอกทาง เลิกเรียนมาก็ ช่วยเวียกทางวัดเพิ่นค่ำมาก็ไหว้พระสวดมนต์ ก่อนนอนต้องเรียนหนังสือ ต้องท่องบทเรียนเล่าบางสูตรเด้ เล่าอยู่บ่
ไม่ได้แล้ว
ปึ้มเจ้าเด้เอาให้มื้อน่ะ
อืมเอาหายมานั้นอยู่หู ไม่ได้เอาลงมา
คือบ่เอามาซะมื้อวานเนี่ย
มันเป็น
เด้ตัวนี้มีอยู่
ไม่แล้ว
เออเอาพอดีเลยนี่ได้ปึ้มเด้ เด้พอได้นี่ทางเฮาก็อ่านทางหลังนี่นี่
ตัวนั้นอีก
มันมีบางสูตรทางหลังเด้มันมีบางสูตร
อันนี้คือนิทานที่
เด้จะได้มีบางสูตรเจ้าก็เล่านำแล้วก็เฮียนแก้เลขไปนำ อันนี้ก็เป็นเครื่องทางครูบาอ่อนเพิ่นเอามาให้น้องๆท่านผู้ชม มีสิ้นกับเสื้อก็เอาให้นางรุ่น กับเกิบเนาะเพราะเป็นเครื่องของผู้หญิง ป้าสีสันงามตาแท้เด้ บ่มีเลขรถเลขทางบ่ซื้อเลขเนาะ มีบ่รถอันนี้บ่มีเนาะ
มัน
จังน้อยอัน โซ่มันอยากอ่าเข่งหน่อยหนึงท่านผู้ชมเอ้ย โซ่คันนี้อยากเข่งอันนี้มันพืดสาวยูยังสิเอารถน้องลงไปเซ็กให้อีกได้จังให้เขาเจ้าไปโรงเรียนได้
บตัดมาสายุโสมันนะ
อืมบ่ได้ตัดมีแต่ให้เขาย่านให้ย่านออกหน่อยหนึงนี่มันเข่งพูดจังพ่อจังพืด พืดแนมเพิ่มแนมเบิ่งตัวนั้นน่ะปกติ
มันตัดแล้วบัตรไทยมันเบิด บัตรไทยเข้าไปมันเบิดแล้วมันเอาละมันคือว่า
ต้องได้เข่งเออต้องได้ย่านลงอีกหน่อยหนึงนี่ทางนี้น่ะปกตินี่ อันเด้ จังพ่อหาสุกมันคือบ่ไปคือบ่ไป
เข่ง
อืม
ใส่แอมเลยนี่ใส่ใส่
ใส่เลยบ่อยากใส่บ่
ใส่ เฮาจึงเหยียบ
ใส่แล้วบ่เกาะบ่
มันบอกก็ เฮาอยากเหยียบแต่ว่าเฮาเหยียบสูง
ไปเอาลงมาใส่เบิ่งซะพากันใส่เบิ่งก่อน ให้เด็กๆอันน้องๆ
เอามาเหยียบสูง
อืม
เอาไปเอาไปสักที
อืม ใส่เลยใส่เลย ใส่หมดสองคนพากันประกอบรถไผรถมัน ไผสิประกอบแล้วก่อน แข่งกันประกอบรถ แข่งกันประกอบรถ
มามาเกิดเสียงนี้
บ่ยากนะมันมีร่องมัน
แล้วเอาอันหนึ่ง
ได้แล้วแล้วแหละเท้าดำแล้วล่ะ โอ้เก่งหลาย
ใช่ไหม
แม่นบ่เบิ่งเนาะ ให้เด็กๆพากันประกอบรถท่านผู้ชม ดีใจได้รถแล้วก็ พากันประกอบเอาแล้วบัดนี้โอ้สะออนเด้อยากกลับไปเป็นเด็กน้อยเด้สิตั้งใจเรียนนี่ ตั้งใจเรียนเด้อเพราะว่า เจ้ายูจะต้องเที่ยวมาหาน้องๆทุก หรือมันบ่ถูกบ่
แล้วแล้วค่ะ
แล้วเราบอกของเท้าดำนั่งย่างของนางรุ่น
แล้วแล้ว แล้วหมดแล้ว
แล้วหมดแล้วเอาลองไปใส่ให้เอื้อยเนาะ จัว จัวดำ ใช่ นั่นเด้ สามเณรนะสามเณรดำ หรือมันบ่ถูกบ่
จะบอกให้
เขาให้บ่ถูกบ่จ๊ะ แม่นบ่ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ได้อยู่บ่
เขา
ข้าวดิจ้ะถ้าดำเอาข้าวก็ได้
ถ้าเกิดเป็น
นางรุ่นประกอบบ่ทันน้องบ่ทันจัว จัวดำฮั่นแล้วแล้วเรา
อ่ะ เป็นไง
อืม คอยใส่
เออไม่ได้เนาะฮอตโตมันดีเนาะ
ต้องหันให้ถึกลวง อะเด้โอเค
โอเคไปหลังค่ะ
เดี๋ยวจังไปเช็ครถนางรุ่นนี่ต้องไปเช็คก่อน
แล้วเขาก็เอาลงอ่านนะ
ส่วนรถเออรถเจ้าเอาอาลงบ่
กระตานำ
กระตากเอาลงนำบ่
อืมกระตามันงอขึ้นเถอะ ก็กระตาเรางอขึ้น เราต้องเอาปลาไปลง กระตาเฮาแล้วผู้ดีแล้วกระตาเฮา เป็นเด็กกระตาเขางอ
ต้องได้แปลงกระต่ายบ่นี่ ต้องต้อง
กระตาจะดาไม่ได้เด่นสึ่งแล้วเขางอขึ้นเทิงตรงไหน น้ำมันงอคือถึงบ่
อืมบ่เป็นหยัง มื้ออื่นสาวยูสิไปเช็คให้ เอารถพวกเจ้าไปแปลงให้
เฮาก็ไป ไปก็ได้สิ ไปเนาะ เราจะขับรถไปดำ
อืมแม่น
อืม
จอดำแล้วอยู่วัดเราบ่เนียนท่าค่อยกับอันนางรุ่นพากันเอารถไปเช็ค ก่อนพวกเจ้าจะไปโรงเรียนต้องเอารถไปเช็คไปกวดก่อน อาจารย์บ่ได้
ที่มื้ออื่นข่อยก็ไปงาน
เออมื้ออื่นเจ้าไปงานเธอค่อยก็เอาไปเอารถไปกวดไปเช็คให้
ต้องเอากระเจนำผู้บ่าวไว้
ไหนเอ้ยล่ะ บ่บ่บางท่านก็ ทิศหน้าน้องเรียนแต่เจ้าเข้า วันอาทิตย์ทิศหน้าถ้าเจ้าไปแปลงก็ได้ ไปไกลซิ ไปเช็คมาแถวก็ยังเพิ่นได้ไปโรงเรียนเพราะว่าต้องอาทิตย์นี้โรงเรียนพัก อาทิตย์หน้า
โอ้ยนกอยู่วัดตัวนี้กัน
สีงามแท้เนาะอย่าให้มันเปื้อนเด้อ คือเว้าหั่นแหละ หลังจากได้รถแล้วต้องตั้งใจเรียน บ่แม่นออกนอกลู่นอกทางได้ ตั้งใจเรียนได้
คำเอาลงมันพืชได้ไหม มันถีบมันพืช
เอาหยังลง
อันเอาเอาขาค้ำลงลงถีบมันพืช
คิดบ่ได้
มันถีบบ่ได้มันพืช
มีแต่เราเหยียบ
อืมแนวนั้นบ่
เหยียบเอา เหยียบสูงเขาก็บ่ได้เขาก็เขาเคยเหยียบอยู่หลุม
แนวนั้นบ่
รถบอกหมอแล้วมันมีอันนี้เดะซะ
แต่เราเหยียบเหยียบเอาแต่ว่ามันแพง
พอพวกเจ้าแล้วบ่มีแนวเหยียบเนาะ
มันบ่มีแนวเหยียบ
เออมันก็ราคามันก็แตกต่างกันแม่นละ
อันนั้นผัดแม่นอัน
สี่ล้าน
สี่ล้านห้าล้านเลยเดี๋ยวนี้ บางหมอมาซื้อมาสามล้านปลาย
ห้าล้าน ห้าล้านปลาย
บางหมอมาซื้อตอนนั้นสามล้านปลาย
สิ่งที่ขาดบ่มีปลั๊กไฟบ่ที่เราบ่มีปลั๊กไฟยาวเนาะ
แม่
รุ่นมายืนอยู่พี่รุ่นละมายืนอยู่รถพี่ มีแต่ปลั๊กไฟเนาะเราบ่มีตอนนี้เนาะ
ได้ได้ซื้อเอาแล้ว เอาเงินมาเอาเอากระแกะกระปุกออกเอาเงินเฮา
มีกระปุกอีกละสิพ่อบ่ปลั๊กไฟใส่กระปุกอ่ะ
กระปุกเอาเอาเอาไว้เงินเด็ก
บ่พอ
พอ
บ่เอาออก
แล้วเพิ่นหนังซื้อให้
มันรถ
รถรถ
เออเฮาโตมัน
แล้วเพิ่นหนังซื้อให้ไหม
รถเออรุ่นรถ
แล้วจะให้พวกเจ้าที่เบิ่ง
เข็มนะเออรุ่นนะเมื่อไว้
เออครับเบิ่ง มีเข็มบ่
มีเด็กเข็ม
มีครบเบิด
เออ เออเออเออแล้วเอาไว้
แล้วมันอย่างอันนี้ค่ะ
เครื่องเพิ่นเอามาในหันเลย
นี่
น้ำลึบบิ๊กเพียงหั่นละ
สบู่กระไพ
เอาให้อันนางรุ่นและ สามเณรหรือว่าจัวดำขอมกขอบใจพระอาจารย์ทางฝั่งไทยที่เพิ่น อ่าอุปการะมีความเมตตาซื้อรถให้พวกเจ้าได้ร่ำเรียนแล้วก็ส่งเสริม การศึกษาพวกเจ้าหั่นแหละให้พวกเจ้าได้เรียนหนังสือผ่านมาพวกเจ้าก็บ่ได้เรียนเนาะ ขอมกขอบใจเพิ่นเด้อลูก นบมือ
ขอบใจ
ขอบใจพระอาจารย์ทางฝั่งไทย
ขอบใจพระอาจารย์ทางฝั่งไทย
หลายๆ
หลายๆ
เออที่ได้ซื้อรถ
ที่ได้ซื้อรถ
ถีบไฟฟ้าให้ข้าน้อย
ส่ง ให้ข้าน้อยได้ร่ำเรียน
อืม เอาเท่าดำเด้ว่ามึง ขอบใจเพิ่นไว้ ว่าไว้ว่าไว้ ขอบใจที่ให้ข้าน้อยได้รถไฟฟ้าวันไว้
ขอบใจที่ให้ข้าน้อยได้รถไฟฟ้า
ข้าน้อยจะตั้งใจเรียนต่อไป
ข้าน้อยจะตั้งใจเรียนต่อไป
อืม ขอบใจเพิ่นหลายๆขอบใจหลายๆเด้อพระอาจารย์
ขอบใจหลายๆเด้อ
เด้ อ
อืม อ่า เด็กๆอ่าแล้วก็อันนั้นน้องรุ่นกับ อ่าจัว หรือว่าสามเณรดำเพิ่นก็ ดีใจเนาะท่านผู้ชมบ่เคยได้แหละเด็กน้อย เขาก็ดีใจเขาจะตั้งใจห้ามใจเฮียนนั่นแหละ ก็เป็นบุญกุศลของเด็กๆน้อยๆทั้งสองคนเนาะที่ได้ มี อ่า พระอาจารย์ทางฝั่งไทยเพิ่นมีความเมตตาหั่นล่ะ อุปการะเด็กน้อยล่ะส่งเสริมให้เขาเจ้าได้เฮียนเนาะท่านผู้ชม เพิ่นออกทุนมาหยังให้เขาเจ้าได้ร่ำได้เฮียนหมดขอเพียงแต่เด็กน้อยนี่เพิ่นได้เฮียน ตั้งใจเฮียนเนาะเพิ่นส่งเสริมมาแหละเพิ่นก็อยากให้เขาเจ้าได้เป็นคนฮู้ผู้ดีใหญ่มา เอาตัวรอดในสังคมมาแหละช่วยเหลือตัวเองได้ เนาะท่านผู้ชมเอ้า สาวยูก็ขอมกขอบใจนั่นละพระอาจารย์ทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะที่ อ่า ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ สองเด็กน้อยสองคนนี้เนาะทั้งจัวดำและนางรุ่นนั่นแหละ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนี่ยก็อาจจะบ่ละเอียดปานใดเพราะยังที่มีพิธีหลายอย่างนะท่านผู้ชมเนาะ ขอมกขอบใจหลายๆเด้อผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ขอมกขอบใจพระอาจารย์ทางฝั่งไทยบ่ปะบ่ทิ่ม เด็กน้อยกำพร้ากำพร้อยทางลาวเฮาเนาะ สาธุขอมกขอบใจหลายๆ